สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมเอ้ยสักผม พาทุกคนมาชม การลงจับปลาครับ
โอ้ย่างรอไปพุ่นเห็นผู้สาวก็ถ่ายไป
ครับ
พากไปพร้อมแล้ววะ สิมาถ่ายเอาผู้เฒ่านี่
เออ ไอ้ไอ้มูไอ้มุย คิดว่า
ถ่ายยังแหละ
ไอ้ไอ้ไอ้
ให้เขาลงซะก่อนเป่านกหวีดซะก่อนแหละ เริ่มไว้เห็นบ่
เอาไว้เอาไว้
ลักนี่จักบาทเลย
ไอ้หมู เจ็ดสิบเก้าบาทเจ็ดสิบเก้าบาท
เจ็ดสิบเก้า
เออ
ถืออยู่ได้
เออ
มันสิโตะล่มเด้อไปเฮ็ดดีๆตั้งมันดี
ผมโม ผมหักอ่ะ มันมันสูงอ่ะ
เออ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 พอพอ พออย่าไปเฮ็ดสูงคัก
สูงสูงมันมันบากมันมันอยู่
มันสิล่มแม่นบ่ จักนาทีละใกล้แล้ว
อืม
ถ่ายรูปกันนะเฮาก็ได้ถ่ายรูปตอนเพิ่นปีดนี่แหมคือสิม่วนแท้
อืม เออปีก็เยอะ
ถ่ายรูปตอนปิดนี่ใกล้แล้วบ่ใกล้ปิดแล้วบ่
อืม ไอ้ไอ้
ยังจักนาที ยังจักนาทีล่ะ
เว้ยเว้ยเว้ยกระมูกระมูกระมูโอ้กระมูมูบุ
เก้าโมงพู้น
ไก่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 
โอ้ยหัวก็ห้าสิบเอ็ดยังอีกเก้านาทีพู้น
เออเออ เออเออ
ที่จริงน่ะคนหลายแล้วลงโลดบ่ต้องรอจักสิรออิหยังกะด้อกะเดี้ย
ไป
เอาเถิดอย่าเว้าดูหลาย
วันนี้รวยวันนี้รวย
รวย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 
ข้อยรวยแต่หลายมื้อแล้ว
รวยรวยรวย
รวยแต่หลายมื้อแล้ว
รวย รวยรวย รวย
ซื้อจนว่าบ่มีเงินสิซื้อแล้ว ซื้อพอแล้วแหม จ้า
เ
วันนี้รวยนะ
รวยรวยรวย
ข้อยรวยแต่หลายมื้อแล้วมื้อนี้
รวย
ขึ้นเงินไม่ได้
รวยรวย
รวยแล้วรวยอีก
รวย
ไปบอกพ่อใหญ่รุ่นนั่นไปเฮ็ดอันโครงหลังคาให้หน่อยก่อน
ไปไสว่าอยู่นี่นะ
เออ
เอออยู่นี่
เยอะ
ล่ะ
มีการแห่มีต้องบุญ แห่พัดยศของท่านพระครูมัตลาทัพยศนะครับคนได้เป็นเจ้าคณะอำเภอ ธาตุพนมในเป็นตะตั้งมา ได้เป็นเจ้าคณะอำเภอธาตุพนมให้ทัพยศ นะครับมือนี้ เป็นมือแห่พระเวทนะพระเวสสันดร ผู้ขาก็ได้เป็นเจ้าเมืองอยู่บน แล้วนี่ก็เป็นจัดเตรียมตัว จัดเตรียมตัวด้วยว่า ไปให้ สาวแต่งตัวให้ แต่ตอนแรกเราก็จะมีคอนเสิร์ตนะครับมีหมอลำมีคอนเสิร์ตของ หมอเต๋าหมอดาราลำเพิ่นนะครับจากเมืองไทย ดาราลำเพิ่นมาจากเมืองเมืองนอกแน่ หมอลาว จากพี่น้องอาจจะมาร่วมทำบุญในตอนเย็นของวันนี้ ผมจะมาจากต่างประเทศ มาแล้วหลายคนอยู่ ฉะนั้นผมก็จึงขอประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเขาได้มาร่วม ทำบุญมาสนุกสนานกันในตอนเย็นของวันนี้ครับ ครับตัวนี้ก็จึงขอขอบพระคุณทางท่านผู้ใหญ่ ทางคณะกรรมการหมู่บ้านกำนันของ
เอาเอาเอาคือเอา เอา บางบางเพื่อนบางอย่าง
งานประมงจังหวัดนครพนม ซึ่งต้องมาดูแลพี่น้องเอาแจ้ง เกี่ยวกับพันธุ์ป่าต่างๆ ท่านได้นำมาปล่อยแล้ว ให้พี่น้องเอาได้ครับ มันจะมีปัญหาการ เรื่องเกิดว่ามันจะยังบ่เป็น อันนี้ผมมาฮอดแล้วนะครับสำหรับผมก็ผมจะ ได้พบปะกับพี่น้อง ให้เรื่องนี้นะครับหาเวลาให้พี่น้องเอา